วันนี้มาที่สวน สวนคุณยายทองจันทร์สอนถมค่ะ อ่า บ่อน้ำ มีน้ำปะ อ่า อันนี้ขุดตั้งแต่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ อันนี้ต้นน้อยหน่า อันนี้ก็ต้นน้อยหน่า อันนี้ก็คือต้นกล้วย อันนี้ ต้นมะพร้าวปลูกสิบปีแล้วนะคะ ได้แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนี้ต้นน้อยหน่า ซื้อมาจากงานเกษตรนะคะ มองดูว่ามันมี ลูกไหม แต่สิท่าคงจะไม่มีอะค่ะ อันข้ามรั้วไปก็จะเป็นสวนของ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามนะคะ ผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่อานัท คนละฝั่งกันค่ะ อันนี้ต้นชะอม ตอนนี้ไม่ใช่หน้าชะอมก็เลยไม่มี ไม่มีอ่า ไม่มีชะอมนะคะ อันนี้คือต้น มะละกอ โอ้ มีลูกด้วยนะคะ แต่สูงมากเลยค่ะ โอ้ยซื้อ ซื้อลิ้นฟ้าเขาบอกว่า มันเป็นพันธุ์เตี้ยเหตุไฉนมันสูงปรูดขนาดนี้ ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ โอ้ยเนาะ สูงมากแล้วจะเก็บผลผลิตยังไงเนี่ย หมากก็ไม่ค่อยมีหรอกค่ะ ไม่เคยได้กินหมากมันนะคะ ส่วนนี้คือ กล้วยตานีนะคะ กล้วยตานี เอามาปลูกอยู่ คุณแม่หมอจันเอามาให้ปลูก ไปขอคุณแม่หมอจันมา แล้วมันก็ขยายแบบรวดเร็วกอใหญ่มากเลยนะคะ นี่คือ ต้นอะไรเนี่ย ต้น ต้นเขียวเสวย ต้นเขียวเสวยต้นนี้คุณพ่อทองใส สุวรรณวงศ์ผ่านเป็นคนปลูกเหรอคะ ปีที่แล้วก็ให้ผลผลิตอยู่นะคะ แล้วก็นี่คือ สะเดาค่ะ ซื้อเขาบอกว่าเป็นพันธุ์ขาวผ่อง มันก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ก็ไม่เคยได้กิน มีผลอ้อได้อยู่นะคะ แต่ว่า ก็ไม่ค่อยเกิด อ่า แล้วก็มาที่นี่ อ่า อันนี้สองสามต้น ก็ไม่ค่อยได้กินผลผลิต โอ๊ย ทำไมมันดูรกๆอย่างนี้ อันนี้ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด วันนี้คุณครูคิดว่าคุณครูจะเอา กลับไป บ้านอยู่นะคะ อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็ ดอกพุดนะคะ ก็ปลูกอุปกรณ์มีสิบต้นนะคะ ดอกพุด ตอนนี้ก็เลยไม่ปลูกแล้วเพราะว่า มันไม่ค่อยให้ผลผลิตอะค่ะ อ่า อันนี้คือต้น ต้นไผ่ มีหน่อไหมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรไม่รู้ คุณครูกว่า ก็ต้นกล้วยนะคะ อ่า อุ้ย เมื่อคืนนี้นะคะ ฝันอะไรก็ไม่รู้นะคะ วิ่งทั้งคืนเลย เหนื่อยมากเลยค่ะ อุ๊ย คุณครูว่าจะไป หาอะไรที่กอไผ่ แต่ทำไมกอไผ่มันรกอย่างนี้ อุ๊ย คุณครูไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกค่ะ ทำไมกอไผ่คุณครูรกอย่างนี้ อุ้ย เห็นที อุ๊ยตาย คุณครูไม่กล้าไปหาหรอกค่ะเนี่ย โอ้ย มันรกมาก เอาเป็นว่าให้คุณจี๊ดมา มาตัดให้ดีกว่านะคะ โอ้ย ให้เป็นอย่างนี้ รู้สึกรกมาก แต่ก่อนไม่เห็นรกนี้เลย จะต้องให้คุณจี๊ดมา ตัดแล้วอะค่ะ อุ้ยทำไมต้นนี้มันสูงจัง เดี๋ยวไปดูใกล้ๆอีกนิด เผื่อมีหน่อไม้สักหน่อนะคะ อุ้ยแต่ก่อนไม่เป็นอย่างนี้ ดิฉันไม่มาดูแค่เดือนเดียว เหตุไฉนมันรกอย่างนี้ อุ้ย ดิฉันไม่กล้าเดินเข้าไปหรอกค่ะเว้ย เฮ้ย ทำไมกอนี่มันใหญ่ยังไง จังเลย โอ้ย อ่า มี แนวทางว่าจะทำเป็น สมาร์ทฟาร์มเล็กๆน้อยๆของครู อันนี้ต้นมะม่วงน้อยสูงมากเลย อันนี้ซื้อมาจากร้านที่บิ๊กซี ข้างๆบิ๊กซี ขอนแก่น มะม่วงน้อยนะคะเนี่ย อุ้ย อันนี้มันรกๆอย่างนี้ โอ้ย คุณครูเห็นที จะคงได้แต่ใบมะกรูด อันเดียวแล้วมั้งคะ อุ้ย เออไม่ได้มาเดือนเดียว เนี่ย คุณยายอ่ะ คุณยายทองจันทร์มาเข้าฝันนะบอกว่าให้แกน่ะทำไมไม่ไปดูสวน ไปดูสวนฉันว่าอย่างงี้ ดิฉันก็เลยต้อง โอ้ วันนี้ก็เลยต้องมาตาม ในฝันที่คุณยายมาบอกว่า ต้องไปดูสวนไปดูแลสวน ดิฉัน ดิฉันก็ อ่า ดิฉันก็ไม่ได้มาดูแล เดือนหนึ่งแล้วไม่ได้มานะคะเนี่ยมีแต่คุณชิดมา อ้อย ส่วน ก็ มันจะเป็น smart สวน ทำเป็นเขาว่า smart farm อ่ะนี่ฉันดิฉันก็จะเป็น smart สวน smart paradise ป่ะ <laughs> สวนสวรรค์ <laughs> นะคะ ก็ก็อย่างน้อยก็ยังไม่ไม่มีหญ้าก็ดีแล้วค่ะ นี่นี่นะคะคุณชิดก็เป็นคนตัด ให้มันโล่งๆลงมานะคะ เนี่ยค่ะ ที่จริงสวนนี้กว้างมากเลยนะคะ แต่ว่า มันมีต้นไม้เยอะไปหน่อยนะคะ คุณครูจะจัดการอ๋อไม่ใช่จัดการ คุณครูจะ เก็บใบมะกรูดไปฝากคุณ ยายรวยที่บ้านนะคะ แล้วก็เอาไปให้ตัวเองนี่แหละ เอาไปคั่วกับพริกป่น กลิ่นจะหอมมากเลยนะคะ คุณยายทองจันทร์เคยพาทำค่ะ คุณยายทองจันทร์บอกว่าหนูไม่มาสวนหลายหลายเดือนละ ก็เดือนประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยค่ะไม่มา คุณยายมาแล้วนะมาแล้วนะทำสัญญาแล้วนะ โอเค สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า